ดีนะครับสำหรับผู้ที่สนใจสำหรับการเรียนของภาควิชาพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์สร้างเครื่องเสียง ท่านที่สนใจเกี่ยวกับเขาเรียกว่าวิชาอิเล็กทรอนิกส์นะครับสำหรับช่างที่เขาเรียกว่าเป็นช่างอยู่ที่โรงงาน ต้องการเอาไปซ่อมพวกอินเวอร์เตอร์ซ่อมระบบของเขาเรียกว่าโรงฉีดเองหรือระบบแก้ไข ในส่วนอุปกรณ์ต่างๆซึ่งท่านเองนะครับนะ ในส่วนของการไล่วงจรยังไม่เก่งพื้นฐานยังไม่เก่งผมแนะนำหลักสูตรนี้นะครับ หลักสูตรนี้เนี่ยท่านจะได้เรียนเขาเรียกว่าภาควิชาพื้นฐานและก็สร้างเครื่องขยายเสียง เป็นแนวทางนะครับนะเป็นแนวทางเนี่ยเพื่อที่จะให้ท่าน นำไป ใช้งานของโรงงานของท่านบริษัทของท่านเองได้เลยนะครับไปต่อยอดเองได้หลักสูตรนี้เหมาะสมที่สุดการเรียนนะครับจะมีเฉพาะวัน ธรรมดาหรือวันอาทิตย์เท่านั้นเองนะครับไม่มีระบบออนไลน์นะหลักสูตรวันธรรมดาก็จะเรียนต่อเนื่อง5วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์หรือวันอาทิตย์ก็ได้เรียนเฉพาะวันอาทิตย์5ครั้งนะครับหลักสูตร30ชั่วโมงเรียนแบบคนรุ่นใหม่นะครับจะใช้แอปพลิเคชันในการเรียนใช้เทคนิคการเชิงวิเคราะห์เทคนิคการไล่วงจรโดยใช้โปรแกรมมากยิ่งขึ้นไม่เหมือนกับ ยุคสมัย5ปีที่แล้วนะครับคนละเรื่อง การเรียนที่นี่นะครับจะเรียกว่าไม่ได้ใช้มิเตอร์เข็มเลยเรียกว่าไม่ได้ใช้มิเตอร์เข็มท่านจะต้องปรับ mindset ของตัวเองในยุคใหม่นะครับนะ การเรียนตัวนี้นะครับนะอาจารย์ก็เลยขอแนะนำนะครับว่าถ้าใครสนใจในการปรับพื้นฐานไล่วงจรเก่งๆมาหลักสูตรนี้เลยแต่ผมจะพาสร้างเครื่องขยายเสียงนะครับ ท่านดูตารางเวลาที่ท่านอยากจะเรียนตั้งแต่เดือนกุมภานะครับไล่กุมภามีนาเมษาท่านดูได้เลย ท่านเลือกนะครับก็จะมียกตัวอย่างว่า13ถึง17ก็คือ13ถึง17ท่านดูถ้าท่านว่างเนี่ยท่านสามารถสมัครผ่านระบบไลน์เข้ามาแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับหลักสูตร 4,000 บาทนะครับ หลักสูตร 4,000 บาทหรือจะเอาเฉพาะวันอาทิตย์ก็ได้ ในวันอาทิตย์เขาอาจจะเขียนหลักสูตร LCD พื้นฐานท่านสามารถเลือกได้เลยนะครับใครจองอันไหนก่อนหลักสูตรนั้นก็จะเป็นอยู่ตรงนั้นเรียนแบบจับมือทำจับมือทำเลยนะครับนะฉะนั้นเป็นแน่นอนหลักสูตรตรงนี้นะได้ใบประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ หลักสูตรเครื่องขยายเสียงนะครับมั่นใจลงมือทำสามารถสร้างอาชีพได้อย่างแน่นอนฉะนั้นก็ขอฝากนะครับดูตัวอย่างเนี่ยในรูปได้เลยนะครับนะไม่มีปัญหา เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียน PS Electric เป็นโรงเรียนที่ได้รับเขาเรียกว่าการประเมินคุณภาพการศึกษาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยอ้าวใบสมัครนะครับ1วุฒิการศึกษาสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านถ้ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับใบเปลี่ยนชื่อถ้ามี ใบในการที่เราจะต้องสมัครก็คือจะต้องจองมาก่อน500บาทผ่านระบบไลน์นะครับใส่เข้ามา ต่อจากนั้นเสร็จปุ๊บวันที่มาเรียนค่อยชำระเพิ่มนะครับเพราะว่าหลักสูตรนี้จะ 4,000 บาทตลอดทั้งหลักสูตรนะครับนะฉะนั้นก็ขอฝากนะครับเราจะเรียนกัน5วันถ้าไม่มีตังก็ผ่อนได้นะครับนะก็ผ่อนได้ก็สามารถเลือกคุยกับท่านอาจารย์ผู้สอนได้เลยนะครับนะหลักสูตรนี้ผมเรียกว่าเข้มข้นนะครับนะเรา